ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีแฟนคลับ FC เลขฮานอยทุกท่านนะคะแอดมินหนูน้อยสวัสดีวันที่ 14 มีนาคม 2565 นะคะ สำหรับคลิปนี้รับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้า ก่อนจะไปรับชมแนวทาง แอดมินก็ฝากคือเก่าเด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องน้ำแน่เด้อจ้าเด้อ ไปรับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้า สำหรับผลฮานอยมื้อวานเนาะจ้าเนาะ ผลฮานอยมื้อวาน เลขในตารางมาแต่ว่าแอดมินเจาะ6ชุดบ่เข้าเด้อจ้าเด้อ เจาะ6ชุดบ่เข้า เข้าเลขในตารางเนาะจ้ะเนาะ29แอดมินเจาะบ่เข้าเด้อจ้ะเด้อ สำหรับสายวิ่ง มาเลข9เนาะจ้ะเนาะ แนวทางเลขฮานอยรวม3รอบในตารางเดียวกันนะคะประจำวันที่ 14 มีนาคม 2565 นะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจจะสั่งสบู่กับครีมเด้อจ้าเด้อสบู่ก็จะเป็นสบู่สมุนไพรอัดก้อนนะคะ ขนาด100 กรัมเด้อจ้าเด้อสำหรับสบู่สมุนไพรอัดก้อนจะมี4สูตรนะคะจะมีสูตรเร่งขาวแล้วก็ แครอท น้ำนมข้าวแล้วก็โกนต้านะคะ สำหรับราคาสบู่นะคะ1แพ็คจะมี10ก้อนนะคะ1แพ็คมี10ก้อนคละได้2สีนะคะ ราคา185 บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางสำหรับครีมจะเป็นครีมยารักษาฝ้า สำหรับใช้ทาตอนกลางคืนนะคะ ชุดละ150 บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเด้อจ้าเด้อ แล้วก็จะมีครีมกันแดดนำเด้อจ้าเด้อครีมกันแดดเป็นชุดเซ็ตกายาชุดละ350 บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมนะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจโทรมาที่เบอร์ 0926325513 นะคะ เมมเบอร์ทักไลน์ได้เลยนะคะ รับชมแนวทางกันเลยเนาะจ้า 109 287นะคะเลขในตารางนะคะ เลขเด่นวันนี้นะคะเด่น1และ รอง2นะคะสำหรับสายวิ่งสายออกกำลังกายนะคะ สำหรับสายวิ่งสายออกกำลังกาย เด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่มีทุนนะจ๊ะเนาะมีทุนที่จะวิ่ง เด่น1และรอง2เด้อจ้าเด้อ รวม3รอบในตารางเดียวกันนะคะรอบพิเศษ ปกติและ VIP แต่ว่าถ้า ได้รอบแรกแล้วให้ท่านผู้ชมหยุดเด้อจ้าเด้อ สำหรับท่านใดที่จับเป็นแล้วจับเองได้เลยเด้อจ้าเด้อเลขในตารางเนาะจ้าเนาะ เลขในตารางนะคะรวม3รอบเลยเด้อจ้าเด้อ สำหรับชุดเด่นเจาะ6ชุดเด่นที่แอดมินคัดออกมาให้นั่น กะมีเข้ามีหลุดเด้อจ้าเด้อมีวันเข้าแล้วก็มีวันหลุดนะคะ ให้ท่านผู้ชม พิจารณาดีๆก่อนจะตัดสินใจนำตัวเลขไปลงทุนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะแอดมินว่างเป็นเพียงแนวทางให้ท่านผู้ชม เอาไปพิจารณาเด้อจ้าเด้อ ต่อไปแอดมินจะจับให้6ชุดเด่นนะคะและ3ชุดเน้นนะคะ27 28 09 19 87และ17นะคะ6ชุดเด่นที่น่าจะมานะคะ3ชุดเน้นนะคะ แอดมินขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ